เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีเขียดคุณแก่แขกคุณมิตรกับทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีกับผม DODO Channel TV วันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไร วันนี้ผมจะมาทำคลิปเล่นเกม Free Fire ใน PPSSPP นะครับ คือแบบ <laughs> ก็ ไปเจอใน YouTube เนาะคือเกม Free Fire นี่คือพิมพ์ไปเล่นๆ แล้วก็สาเหตุที่หายไปนานนี่ก็ต้องขออภัยด้วยครับ เพราะว่าช่วงนี้ ติดเกมFinal Fantasy สุดๆเลยเนี่ยในเกมอันเนี้ย อ้าวผมย้อนกลับโอ้ยนี่ก่อน ก็ค่อนข้างติดเลยแหละ <laughs> แล้วทีนี้ผมมาเจอเกม Free Fire ไง ก็เลยแบบลองโหลดมาดูแล้วมาลองเล่นพร้อมๆกันนี่แหละ โอเค เรามาเลยดีกว่า <laughs> เดผมว่าผมตั้ง ว้าว อยากให้ว้าวกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะ โอ้โห frame rate แป๊บนะ โอ้ถึงว่าล่ะ เปิดข้ามเฟรมไว้ ปุ่มไหนอ่ะ ลีแชมเปี้ยน โอ้ โอ้ ลองปิดตรงนี้สิ อันนี้ชื่อ อ้าวจอดำ ลองมาปิดตรงนี้ดิ มี option ด้วย ขอมาปรับตรง โอ้โห โอเค ปุ่มไหนต่อกากบาท confirm โอเค อัน control auto lock คือกากบาทเหรอ โอ้ย้อนกลับสินะ โอเค โอเคแบตขึ้นละ อะไรอะ Hall of Fame คืออะไรอะ อันนี้คืออะไร ไม่ค่อยเข้าใจฮะ Ghost Stack คือ Status นี่ ดูซิมีอะไรน่าสนใจบ้าง สูตรโกงมีเปล่า ลองนำเข้าดูสิ รู้สึกจะไม่มี โอเค อ้าว อ้าว ค้าง ระดับ normal ก่อน โอ้ ให้ frame rate ตกไปเยอะเลยอ่ะ ดู กว่าจะเข้าได้นะครับท่านผู้ชม <laughs> อันนี้เป็นเดินเนาะ หันไม่ได้หรอ ลองปรับแต่งสิ รู้สึกจะหันไม่ได้ฮะ มันต้องหันแบบนี้อย่างเดียว ปุ่ม L คืออะไรอ่ะ โอ้โห ค่า L เป็นวิ่งนี่ไม่เอานะ ส่วนใหญ่ใช้ตัว R วิ่งอ่ะ เดี๋ยวลองลากตัว L มาไว้ใกล้ๆสิ ลองลาก L มาไว้ตรงฝั่งนี้ โอเค ลองใหม่นะ
Welcome to Sri Lanka. You may call me Mr. Hassan. My men and I will look after you while you're here. I hope it won't be for long.
We'll be quick.
A team is waiting for us, but activists have moved farther south than we expected.
มี mission ด้วยแฮะ
We must be cautious. Come, we will go through the village.
แล้วปุ่ม L นี่คืออะไร
Clearing the activists from the village will secure our flank before the assault, and it may
รู้สึกเหมือนมันก็ไม่ต่างอะไรจากเดิมเลยนะ ลองย้าย L มา โอเค แบบนี้แหละ
earn you favor with the people. Once the village is secure, I will meet you and introduce you to my guardsmen.
Checkmate, this is Griffin 01. Proceed through the village and eliminate hostiles. Hassan may just want to see what we can
แปลกๆแฮะ ลองปิดนี่ดิ
do. This is a good opportunity to show 'em.
เสียงมันจะแตกต่างถึงจะดูลื่นขึ้นก็ตามเถอะ อันนี้ cover ส่วนอันนี้ก็แบบนี้สินะ ยิงปุ่มไหนอะ โอเค อันนี้เป็นหมอบแฮะ อันนี้เป็นย่อ cover โอเค รู้สึกเหมือนมันจะให้เรามาปรับข้ามเฟรม ลองปรับใหม่ดิ ก็อะไรกับเรื่องแฮะ
Looks clear to me.
มันไม่เห็นช่วยล็อกเป้าเลยอะ ใส่กระสุนตัวไหนอะ อันนี้อะไรอะอ๋อ อันนี้เปลี่ยนปืน Full Auto Auto เอาไหนอะ Full Auto ไหม เป็นโหมดการยิงหรือเปล่า ลองหน่อยดิ อ๋อ อันนี้โหมดการยิง โอเค อันนี้แหละ ไหน มีใครให้ยิงอีกเปล่า มีใครอีกเปล่า ตรงนี้ ยังระแวงอยู่นะ ระแวงอยู่ <laughs> ยังเล่นไม่เป็น ก็กว่าจะเข้าได้ก็
Stay quiet. I will kill you if you make a noise.
โอ้ ไม่ต้องห่วงเรามาช่วยแล้ว เวนเลย จากทางไหนวะ เอาเข้าไปเอาเข้าไป
They are thugs, bullies. They take our things because we cannot fight.
ต้องสู้เสร็จก่อนเหรอ อุ้ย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 โอ้ย
Griffin 1, checkmate's moving on into the village.
We're marking the rendezvous for you now. Hassan will meet you there.
เบาได้เบาเบาได้เบา ทางไหนวะ ไหนวะ เมื่อกี้เหมือนเห็นอยู่แถวๆนี้นะ อ๋อตายแล้ว เริ่มพอจะคุ้นมือมาบ้างนิดนึง มั้งนะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อตรงนี้เป็นเลือด เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นอะไรอะ อันนี้แค่โหมด Full Auto มีอันเดียว ปืนพกนี่อะไร อันนี้ <laughs> เราเรียกปืนพกดูบ้าง มันไม่มีเสียงยิงเลยอะ โอ้โอ้โอ้ ตายแล้วหนึ่ง ปัง ปัง อ้าว ตายอีกหนึ่ง มันไม่ได้ยินเสียงยิงอะ โดนหัวเต็มๆไหมเมื่อกี้ ปัง ปัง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  โอ้ยโอ้ยแรงก็แรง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  เฮ้ยมันหิวเลือดไงวะ อ๋อมันหิวให้เอง ชุบได้เปล่าวะ รีบก่อนเพื่อนกูจะตาย ชุบตอนไหนอ๋อนี่ เฮ้ยชุบก่อนดิเฮ้ยชุบก่อนชุบก่อน โอเค ชุบต่อไปก็ชุบคนนี้ ชุบ <laughs> เล่นพี่เลน ออกมาดิออกมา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  ยังโดนอยู่ เฮ้ยมันมาอีกแล้วอะ ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ มันต้องมาหลบฝั่งนี้ ปึ๊บ <laughs> ปัง <laughs> แบบนี้แหละ ไงต่อวะ วิ่งมาตรงนี้แล้วไงต่อ โอเควิ่งมา frame rate กูอ๋อ frame rate <laughs> ตกลงรัว Do you want to save the game คุณต้องการ save เกมหรือไม่ใช่ ยืนยัน
Griffin 1, checkmates moving on into the village.
สไนสไน อันนี้เหมือนต้องใช้สไนแล้วล่ะ
I'm tired of being stuck out here. I'm a soldier, not a nanny.
Beats digging ditches.
I wish the revolution would get here already.
รู้สึกไม่ค่อยชอบเนื้อเรื่องมันเท่าไหร่ครับ แบบสไนอะมันเปลี่ยนเป็นปืนสไนไม่ได้อะ โอ้ให้ตายเซ่
Move there. Move there. Move there.
อ๋อเดินไม่ได้อะ เดินไงวะ เอ้ามันเดินไม่ได้ ยิงไม่ได้อีก เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ๋อ หรือว่าให้เราเอาโอตรงนี้ เอ๊ะแต่ไม่มีของ What the fuck อันนี้เหรอ ไม่ใช่ เอ้า มันไม่ได้อะ อีหยังวะ โอเคครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากเราแค่มาลองเล่นให้ดูเฉยๆ ว่าเป็นยังไงนะไปเจอเขียนได้ว่า Free Fire ใน PPSSPP ก็เลยมาลองเล่นดู แล้วครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย